ศาสตร์นะคะลูกหยิบคณิตศาสตร์เสริมเล่มนี้ขึ้นมาแล้วเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบการบวกลบระคนการบวกลบระคนในนี้นะคะจะเป็นการให้นักเรียนบวกในบวกหรือลบในวงเล็บก่อนทำในวงเล็บได้เท่าไหร่แล้วใส่มาตรงนี้อ่าเดี๋ยวสมมุติแปดสิบบวกสิบได้เท่าไหร่คะได้เก้าสิบนักเรียนก็ใส่เก้าสิบมาอ่ะเขามีมาให้ใส่เก้าสิบตรงนี้เก้าสิบ เก้าสิบลบออกสามสิบได้เท่าไหร่ได้หกสิบก็ใส่คำตอบออกมาการบวกลบระคนถ้ามีเครื่องหมายวงเล็บให้นักเรียนทำในวงเล็บให้ได้ก่อนแล้วค่อยแล้วจึงค่อยหาคำตอบออกมานะคะลูกอ่ะทำหน้านี้นะคะลูกหน้านี้บวกลบมาลงมาก่อนนะคะหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบต่อไปหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเป็นโจทย์ปัญหาเหมือนเดิมให้นักเรียนขีดเส้นสี ดำในสิ่งที่โจทย์ถามโจทย์ถามจะอยู่ท้ายประโยคขีดเส้นสีฟ้าในสิ่งที่โจทย์บอกอ่ะดูนะคะว่ามีเงินห้าสิบสองบาทพ่อให้อีกยี่สิบห้าบาทพ่อให้อีกยี่สิบห้าบาทก็เป็นการบวก พอเอาไปซื้อหนังสือซื้อหนังสือนิทานสี่สิบบาทก็เป็นการลบเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ของนักเรียนตรงนี้นักเรียนก็จะใส่วงเล็บก่อนได้เลยคะห้าสิบสอง บวกยี่สิบห้า ลบสี่สิบเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นักเรียนก็คิดมาห้าสิบสอง ห้าสิบสองหาคำหาหามาเลยลูกห้าสิบสองบวกห้าสิบนี่ได้เท่าไหร่ก็ได้ห้าสิบสองบวกยี่สิบห้า ลบสี่สิบเท่ากับพอหาคำตอบมาห้าสิบสองบวก บวกยี่สิบห้าได้เท่าไหร่คะเจ็ดสิบเท่าไหร่คะเจ็ดสิบเจ็ดนักเรียนเขียนเจ็ดสิบเจ็ดไว้ข้างบนเจ็ดสิบเจ็ดลบออกสี่สิบนักเรียนจะได้คำตอบตรงนี้อย่าลืมหน่วยตรงนี้นะคะลูกหน่วยที่เป็นบาทใส่มาด้วยได้คำตอบเท่าไหร่ใส่มาเป็นเลขไทย เดี๋ยวครูจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้นักเรียนนะคะแม่ต้มข้าวโพดสามสิบหกฝักให้ป้าสิบหกฝักให้ป้าเป็นการลบให้ป้าก็ได้สามสิบหกลบสิบหกใส่วงเล็บไว้ก่อน ลูกๆกินไปอีกสิบก็ลบอะไรคะลบสิบเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมหาคำตอบมาต่อไปหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสองป้องมีเงินแปดสิบห้าบาทซื้อกล่องดินสอไปสี่สิบสามบาทซื้อกล่องดินสอก็ลบประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้แปดสิบห้าวงเล็บก่อนนะคะลูกวงเล็บแปดสิบห้าลบสี่สิบสามวงเล็บปิดวงเล็บเปิดแล้วก็ปิดด้วยซื้อดินสอสิบสองบาทก็ลบสิบสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ต่อไปกล้าปลูกมะลิสิบห้าต้นเพื่อนให้อีกสองต้นเพื่อนให้อีกก็เป็นวิธีการบวก กล้าต้องการมะลิทั้งหมดสามสิบเก้าต้นกล้าต้องหามะลิเพิ่มอีกกี่ต้นต้องการสามสิบเก้าเพราะฉะนั้นยังไม่ถึงนะคะที่ที่กล้าปลูกแล้วก็เพื่อนให้มายังไม่ถึงก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้สามสิบเก้าลบด้วยอะไรคะ สิบห้า บวกสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ข้อนี้จะได้แบบนี้นะคะลูก ต่อไปในตะกร้ามีมะม่วงดิบ ยี่สิบสอง ผล มะม่วงสุก สิบสี่ ผล และส้ม สิบสาม ผล มีส้มน้อยกว่ามะม่วงทั้งหมดกี่ผล นักเรียนต้องเอามะม่วงดิบกับมะม่วงสุกมาทำไมกันคะ บวกกันก่อน เพราะนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ ยี่สิบสอง บวก สิบสี่ ถามว่ามีส้มน้อยกว่าเท่าไหร่ก็ต้องเอาไปลบ ลบ สิบสาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ต่อไปข้อที่หก ครูเตรียมกระดาษสีไว้ หกสิบห้า แผ่น เป็นกระดาษสีเขียว สิบสาม แผ่น กระดาษสีฟ้า สามสิบสอง แผ่น ที่เหลือเป็นกระดาษสีม่วงเท่าไหร่ มีกระดาษ หกสิบห้า ก็ต้องเอา หกสิบห้า ลบออกจากกระดาษสี สีเขียว ลบออก สิบสาม ทำวงเล็บไว้ก่อนลูก แล้วก็ลบออก สามสิบสอง เราจึงได้คำตอบเป็นกระดาษสีม่วงเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เวลาคิดคิดในวงเล็บก่อนนะคะ เขียนข้างบนไว้แล้วบวกลบมา ข้อเจ็ด วิชัยมีเงินเหรียญสิบบาท ห้าสิบแปด เหรียญให้น้องสาว สิบสอง เหรียญให้น้องชายเป็น สิบ เหรียญให้ไปเหลือก็วิธีลบ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ ห้าสิบแปด ลบ สิบสอง วงเล็บปิด ลบ สิบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ต่อไป หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะคะลูก แม่ค้าขายส้มได้ สามสิบเก้า กิโลกรัม ขายเงาะได้ ยี่สิบ กิโลกรัม ขายมังคุดได้ สิบแปด สิบหก กิโลกรัม แม่ค้าขายส้มและเงาะได้มากกว่ามังคุดกี่กิโลกรัม เขาเขียนให้นักเรียนแล้ว เขาแสดงวิธีทำแล้ว แม่ค้าขายส้มได้ สามสิบเก้า กิโลกรัม ขายเงาะได้ ยี่สิบ กิโลกรัม นักเรียนก็เอามาบวกกันใส่เฉพาะตัวเลขมา เสร็จแล้วก็เอามาลบออกจากขายมังคุดก็จะได้คำตอบเป็นเลขไทยมา ให้นักเรียนเติมเฉพาะตัวเลขนะคะ ลูกเติมตัวเลขอ่ะ ชาวสวนปลูกลำไย เจ็ดสิบแปด ต้นตายไปตายไปก็เป็นวิธีลบใส่ลบไป ปลูกขึ้นมาใหม่อีก สิบสอง ต้น ปลูกขึ้นมาใหม่ก็เป็นวิธีบวก นักเรียนหาคำตอบมาตรงนี้นะคะลูก อ่า อันนี้นะคะ หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ต่อไปหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อืม ให้นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหา เดี๋ยวครูให้เป็นการบ้านดีกว่าลูก อ่ะ อ่ะทำอันนี้ก่อน วันนี้ทำแค่นี้ก่อนนะคะลูก ทำถึงหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เดี๋ยวหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อะไร เดี๋ยวครูเป็นหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก อ่ะ ทำหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ก่อนด้วยค่ะ อ่ะ ให้แต่ง ให้แต่งโจทย์ปัญหาจากภาพ นักเรียนเรียนเรื่องโจทย์ปัญหามาแล้ว อ่ะ แต่ง อ่ะ ลองแต่งดีคะลูก อ่ะ มีอะไรคะ มีนักเรียนทั้งหมด สิบ คน อ่ะ เป็นนักเรียนชาย ห้า คน ที่เหลือเป็นนักเรียนหญิงกี่คน นี้ก็ได้สร้างโจทย์ปัญหา ให้นักเรียนดูจากภาพว่ามีอะไรมั่งนะคะลูก แล้วเนี่ยก็มาแต่งเป็นโจทย์นักเรียนเรียนไปแล้วนะคะลูก วันนั้นนักเรียนทำหน้า ให้เรียนทำวันนี้ให้เรียนทำจากหน้า หนึ่ง ร้อยห้าสิบ ถึงหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะคะลูกในแค่นี้นะคะลูก